สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ฮานอยสุขูสุคน มื้อวานนี่ฮานอย เดินดีเด้อพี่น้องเด้อได้หาหลุดอยู่ หลุดไป หลุดหนึ่งอยู่ ปกติ หลุดไป เขาหาเขาสามหลุดเนี่ย เขาสามหน่อยเนี่ยหาหลุด หลุดไปสองเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้มาเบิ่งของวันก่อนสิเบิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ดก็เบิ่งย้อนหลังก่อนเบิ่งที่ว่าอยู่ไสอยู่ไสก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกน้ำได้ห้าน้อยเมื่อวานแตกตรงๆ ห้าน้อยเฉพาะกิจนี่แตกตรงๆพี่น้องสองเกตตรงๆวิ่งสองวิ่งเกตกลมเกตกลมสองเกตก็แตกสองเกต แล้วว่าเขาลูดสองอีกได้สองหนึ่ง คือได้ แตกลูดแล้วพี่น้องเฉพาะเฉพาะกิจได้ ได้แตกลูด สองหนึ่งสองเกต กาชาด เข่าสองคือกันพี่น้องเข่าสอง เข่าสองเข่าสองลูดอันนี้เป็นสองเด้งมีกาชาด แปด วิ่งแปดวิ่งหาเด่นแปดล่องหา เข่าแปดพี่น้องได้แปดสาม หกแปด พิเศษ วิ่งหาตัวเก่งเลยเขาตัวเก่งแล้วพี่น้องวิ่งหาหนึ่ง วิ่ง หาวิ่งเก้า เข้าหาพี่น้องเขาต้นกลมหาเด่นหาล่องเก้าได้หา เขาหาหนึ่งพี่น้อง ปกติหลุด วี ไอ พี กาหลุด วี ไอ พี บ่หลุดไหมพี่น้อง วี ไอ พี กับเขาอีกตัวนี้โอ้ยเริ่ม เป็น สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า วี ไอ พี กับเขาพี่น้อง วี ไอ พี กับเขาสาม ตัวเก่งได้สามหนึ่ง วี ไอ พี กับเขาหลุดคือกันพี่น้อง เป็นมาได้หนึ่งสองสามสี่หลุด สี่หลุดห้าแตก หลุดอันเดียวพี่น้อง อันหลุดคือปกติเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้มาเบิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เก่งเก่ง เบิ่งว่าทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ หาห้าน้อยเขาสี่น้อย ได้เกินคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่บ่ไล่ยายห้างไปต่อเลยพี่น้องห้าน้อยวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ หนึ่งเก้า โอ้ย เดี๋ยวสิบาเขียนบ่ออกเด้อ หนึ่งเก้า เอารอบนี้ก่อนปากกาเอ้ย หนึ่งเก้า หกเจ็ด เก้า หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด หนึ่งห้า วิ่ง เอาวิ่งก็เป็นเอาวิ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าวิ่ง กลมหนึ่งห้า เด่นไอ้ร่องเก้าเจ็ดร่อง หนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องห้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักทักษะ ผู้ใดมักจังไดก็เอาไปตามตัววิ่งคู่วิ่งแต่ว่ามาแน่นอนล่ะพี่น้อง บางเที่ยก็เข้าตัวสำรอง ปูกลมให้คือว่าปูมักเป็นส่วนตัวไหม สมมติมักตัวใดปูก็ กลมตัวนั้นน่ะนะบางเที่ยก็เข้าตัวรองนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอาคู่นี่ล่ะคู่เก่ง คู่วิ่งนี่ล่ะ กาชาด จับคู่ สามแปด แปดเก้า สามสี่ วิ่ง สามสี่วิ่ง วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่อง แปดเก้าร่องสามแปด คู่วิ่งเด่นสาม ร่องสี่ พิเศษ พิเศษ จับคู่ หกห้า หก ห้า เก้าแปด เก้าแปด หกสอง วิ่ง หกสองวิ่ง วิ่งหกสอง กลมหกสอง ล่อง เก้าแปดล่องห้าหก คู่วิ่ง เด่นหกล่องสอง ปกติ ปกติ จับคู่ เจ็ดแปด แปดศูนย์ สามศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ ร่องแปดศูนย์ร่องเจ็ดแปด ผู้วิ่ง เล่นศูนย์ร่องสาม วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งแปด หนึ่งหก หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ร่องหนึ่งหก ร่องหนึ่งแปด คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องหก แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ลุ้นโชคมื้อแลงสี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งกะได้ลุ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ได้หารูดพอได้พี่น้อง สี่รูดไหม หนึ่งสอง สาม สี่ เดี๋ยวหารูดพี่น้องแตกหนึ่งหารูดเนาะพี่น้องเนาะมือว่านนี่ มือนี่ก็สิบ่ แตกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเคยแตกเนาะพี่น้องเนาะเคยมั่นคงพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อฮานอยของปู่เดินดีอยู่ดอก มาตลอดยืนหนึ่งด้วย ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หนึ่งเก้า เก้าเกต หนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้า กลมหนึ่งห้าล่องหนึ่งเก้าล่องเก้าเกต คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องห้า กาศาสตร์ สามแปด เก้าแปด สามสี่ วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องสามแปดล่องล่องแปดเก้าผลไปว่าเก้าแปดเอ้าไปคือกันนั่นละพี่น้องเห็นตัวยืดใจเป็นตัวเรา เป็นตัวเทิง คู่วิ่งเด่นสามล่องสี่ พิเศษ หกห้า เก้าแปดหกสอง วิ่งหกสองกลมหกสองล่องหกห้าล่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นหกล่องสอง ปกติเจ็ดแปดแปดศูนย์สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ล่อง เจ็ดแปดล่องแปดศูนย์ คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องสาม วี ไอ พี หนึ่งแปดหนึ่งหกหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหนึ่งแปดล่องหนึ่งหก คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องหก พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคน เฮงเฮงรวยๆเฮงเฮงปังปังกันหมดทุกคู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อผู้ติดตาม ให้เงินน่องท่องไหลพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พอกันไหมสุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี